กินข้าวกัน
ทำอะไร ไม่รู้
ได้ยังแต่งเพลงเมื่อคืนเป็นไง
เมื่อคืนไม่ฟังเพลง
ได้ยินที่เขาประกาศตอนเมื่อคืน
ว่า
อะไรนอนได้แล้วหมายถึงว่าเร็วแหละแต่ว่าเร็วไม่ได้ยินริวใส่หูฟังอยู่ เขากำลังจะหลับแหละ
เออเออเหมือนได้ยินแว่วๆว่าอะไร
อืม
อะไร
ถ้าเธอว่าฉันใช่ก็บอกที
กลับมาเร็วๆ กลับมาเร็วๆนะ
มันช่างบังเอิญเหลือเกินที่ได้พบเธอ โดยฉันไม่ได้ตั้งใจ ไม่เจอตั้งนานเป็นไงสบายดีไหม อยากรู้เรื่องของเธอทันที แล้วพอจะมีเวลาคุยกันไหม รีบไปที่ไหนหรือเปล่า อยากจะเริ่มพูดมาคุยเรื่องเก่าของเรา เรื่องวันนั้นที่ฉันไม่ค่อยเข้าใจ ว่าทำไมถึงฉันและเธอต้องห่างกันไปแสนไกล โอ้
ยากมาไว้
ไม่อะขอโอกาสอีกสักครั้ง
ทำไม
ก็ตอนเอาวันนี้เธอมีใครหรือเปล่า
อ๋อ แต่ง นี่คือจะเดินตามร้องให้ฟัง
ยัง
เขาปลูกก่อน
มากกว่านี้ไม่ทำให้เธอผิดหวังและต้องเสียใจ ฉันขอสัญญาด้วยชีวิต แค่อยากให้มั่นใจ แล้วเธอคิดยังไง ถ้าเธอว่าฉันใช่ก็บอกที ตึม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  ปะปะดาดาปะดาดาดา ดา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  ดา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  อาบน้ำแล้วนะ
โอเค
โอเค นักล่าฝันวีเจ็ด
นักล่าฝัน วี เจ็ด เชิญไปโรงพยาบาลค่ะ นักล่าฝัน วี เจ็ด เชิญไปโรงพยาบาลค่ะ
เดี๋ยววีจะกลับมาแต่งเพลงให้ วีฟังต่อ ม้วนเถอะ
รีบรีบกลับมา
ไม่ทำเสียงด้วยเหรอ อ๋อมันร่มมันจะปีน
บ้าเหรอ